ของขวัญอันล้ำค่าของชีวิตเราทุกๆคน ก็คือลมหายใจ ถ้าหากเราไม่มีลมหายใจ เราคงไม่ได้อยู่บนโลกใบนี้ เราคงไม่ได้เรียนรู้ชีวิต เราคงไม่ได้มาหาคำตอบของคำถามที่ว่า เราเกิดมาเพื่อทำอะไร เราอยู่ที่นี่เพื่อที่จะทำอะไร เราคงไม่ได้ค้นหาคำตอบว่าความสุขที่แท้จริงสำหรับจิตใจของเราสำหรับจิตวิญญาณของเราคืออะไร คุณค่าที่แท้จริงที่เราเกิดมาคืออะไร ลมหายใจเป็นสิ่งล้ำค่าเป็นของขวัญอันล้ำค่า แม้ว่าเราจะไม่มีอะไรอยู่ในชีวิต แต่หากเรามีลมหายใจอยู่ เราสามารถที่จะสร้างทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นมาได้ ขอให้รู้คุณค่าของลมหายใจ แล้วเราจะใช้ชีวิตต่อไปได้ อย่างมีความสุข อย่างมีความหวัง อย่างมีพลังใจ ให้คุ้มค่ากับของขวัญที่เราได้รับมาจากชีวิตนี้ที่เราดำรงอยู่